สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วนครับ ปัญหาเรื่องซิปรูดซิปไหลก็ เป็นปัญหากวนใจมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ไม่มั่นใจนะครับ จะเดินไปไหนหรือจะใส่ไปทำงานก็ มีความกังวลนะครับกว่าซิปจะรูดนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาซิปรูดให้หมดไปนะครับ โดยการใช้ นี่ครับห่วงกุญแจนะครับ หาได้ง่ายๆครับ เชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ทุกคน ครับ ก่อนอื่นก็ เอามาใส่ตรงซิปก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู นี่นะครับ ใส่แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วรูดขึ้นมาก็เอาเกาะกับกระดุมนะครับ ครับ แล้วเราก็เอาใส่รูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แค่นี้ซิปก็ไม่รูดแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาเราปลดเราก็ออกแล้วก็รูดลงครับ นี่นะครับ เอาใส่กระดุมไว้ ก็ยัดกระดุมใส่รูแค่นี้เองครับ ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม ให้ช่อง หนุ่มโรงงานพาหม่วนด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ